นี่คือเรื่องเล่าจากปากชาวบ้านและความเชื่อส่วนบุคคล ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะครับ เสียงจากใต้ดิน ชายแดน เรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่าจนจบ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ได้กลับจากชายแดนนั้น เรื่องมันมีอยู่ว่า แถวชายแดนไทยเขมรที่จังหวัดสุรินทร์ มีป่าทึบที่คนในพื้นที่เรียกกันว่า เขตต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก เพราะที่นั่นคือหลุมศพของทหารนับร้อยที่ไม่เคยมีใครได้กลับบ้าน หน่วยลาดตระเวนไทยถูกส่งเข้าไปตรวจสอบรอยข้ามแดนในป่าอำเภอพนมดงรัก สิบตรีเอกับพลทหารชัยเดินลึกเข้าไปถึงบ่อน้ำเก่าเขมร และเจอกับหลุมดินใหญ่ เต็มไปด้วยเศษเสื้อผ้า ซากกระดูก และเศษเครื่องแบบเก่าของทหาร ชัยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วพูดว่า นี่มันที่ฝังศพหมู่หรือไงวะ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากใต้ดิน កុំទុកពួកយើងនៅទីនេះ ซึ่งแปลได้ว่า อย่าทิ้งพวกกูไว้ที่นี่ เสียงนั่นเย็นยะเยือกสะเทือนเข้าไปถึงกระดูก ทั้งคู่พยายามหนี แต่รอบตัวกลับเต็มไปด้วยหมอก และเงาคนในชุดทหารเขมรที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง บางคนขาขาด บางคนแขนขาด ทั้งคู่ได้พยายามหนีสุดชีวิต สิบตรีเอได้หันกลับไปมองข้างหลัง พลทหารชัยหายตัวไป เหลือแค่เสียงเรียกจากหลุมว่า พี่ช่วยกูด้วย มันลากกูลงไปแล้ว สิบตรีเอจึงได้รีบวิ่งกลับไปที่หลุม ไปช่วยดึงพลทหารชัยขึ้นมาจากหลุม ทันใดนั้นเอง ทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงบ แม้แต่ลมก็ไม่มีพัด ทั้งสองคนหันมองหน้ากัน แล้วก็รีบพากันออกจากพื้นที่นั้น อีกไม่กี่วันถัดมา ชาวบ้านเริ่มเห็นคนแปลกหน้าเดินผ่านหมู่บ้านตอนตี 3 ผิวไหม้ ชุดขาดๆ หน้าบางคนไม่มี บางคนไม่มีหัว แต่ทุกคนพูดพร้อมกันว่า ខ្ញុំចង់ទប់ទេ យកយើងទប់ទេ គេបកបងយើងចោល ซึ่งแปลได้ว่า อยากกลับบ้าน พวกกูอยากกลับบ้าน พาพวกกูกลับหน่อย